คุณเคยคิดไหมว่าความลับที่ซ่อนมา 20 ปีอาจทำลายทุกอย่างที่คุณรักได้ ทศพลผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งพบจดหมายเก่าที่ภรรยาซ่อนไว้ในตอนแรกเขาไม่คิดว่ามันจะสำคัญ แต่เมื่อเปิดอ่านสิ่งที่อยู่ในนั้นทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย ในจดหมายมีเรื่องราวความรักที่เขาไม่เคยรู้ อดีตของภรรยากับชายคนหนึ่งที่เขาเคยไว้ใจมากที่สุด เรื่องราวที่เธอพยายามเก็บไว้เป็นความลับ แต่ผลกระทบของมัน อาจกลับมาสั่นสะเทือนชีวิตครอบครัวเขาในทุกด้าน ทศพลต้องเผชิญกับคำถามที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ความรักที่เขาเชื่อมั่นยังมั่นคงหรือเปล่า ลูกชายที่เขาเลี้ยงมาด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมยังเป็นลูกของเขาจริงหรือ และเพื่อนสนิทของเขาใครกันที่เกี่ยวข้องกับความลับนี้ ทุกวินาทีที่ผ่านไป ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น และจดหมายฉบับนั้นยังคงซ่อนบรรทัดสุดท้ายที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณจะรับมือกับความจริงได้ไหมหากสิ่งที่คุณรักที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดมาตลอด ติดตามเรื่องราวของทศพลแพรวาและความลับที่ซ่อนมา 20 ปี ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แต่คุณพร้อมที่จะเผชิญกับมันหรือยัง ความลับ ความรัก และความเจ็บปวด ทุกสิ่งกำลังรอให้คุณรับรู้ในตอนนี้ สามีพบจดหมายอายุ 20 ปีที่ภรรยาซ่อนไว้ ความจริงในนั้นทำให้เขาแทบพังทลาย เรื่องเริ่มขึ้นในเช้าวันที่เหมือนไม่มีอะไรพิเศษ ทศพลกำลังจัดของเก่าในตู้ไม้ใบหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเปิดมานาน ภรรยาของเขาแพรวาเพิ่งออกไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด บ้านทั้งหลังเงียบลงจนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน ระหว่างที่เลื่อนลิ้นชักเขาพบกล่องกระดาษสีซีดที่ปิดไว้ด้วยเทปเหลืองเก่าแตก เขาไม่เคยเห็นมันมาก่อนทั้งที่ตู้นี้อยู่ในบ้านตั้งแต่เขากับแพรวาแต่งงาน ความรู้สึกบางอย่างบีบหัวใจเขา มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะดึงเทปออก ด้านในมีกระดาษพับอย่างประณีต กระดาษนั้นกรอบและเหลืองราวกับถูกซ่อนไว้มานานหลายปี บนมุมมีวันที่จางจนแทบมองไม่เห็นเป็นปี 2548 เขาเงยหน้ามองรอบบ้านเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ ก่อนจะกางกระดาษออกอย่างช้าๆ ตัวหนังสือที่เขาเห็นคือลายมือของแพรวา ทันทีที่อ่านบรรทัดแรกหัวใจเขาก็เหมือนถูกบีบแรงจนเจ็บหน้าอก จดหมายเริ่มต้นด้วยประโยคที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็น ถึงคนที่ฉันไม่อาจลืมได้แม้ฉันกำลังจะแต่งงานกับทศพลในอีกไม่กี่เดือน สายตาทศพลพลร่ามัว ความทรงจำตลอด 20 ปีแต่งงานผุดขึ้นมาอย่างสับสน ใบหน้าของแพรวายามยิ้มเสียงหัวเราะที่เขารักการดูแลกันในวันที่เขาป่วย ทั้งหมดกลับทับซ้อนกับบรรทัดต่อมาที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ฉันพยายามบอกหัวใจให้ตัดคุณออกไปแต่ภาพของคุณยังตามหลอกหลอนทุกคืน หากวันหนึ่งเขารู้ความจริงฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวที่ฉันกำลังจะสร้าง มือของทศพลกำกระดาษแน่นจนยับ เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหมือนกำแพงทั้งหลังถล่มลงอย่างช้าๆ เขายังอ่านต่อแม้หัวใจแทบรับไม่ไหว จดหมายเล่าเรื่องความรักในอดีตของแพรวากับชายคนหนึ่ง คนที่เธอไม่เคยพูดถึง คนที่ทำให้เธอร้องไห้ทั้งคืนก่อนวันแต่งงาน และคนที่เธอเขียนว่า ถ้าคุณกลับมาฉันไม่รู้ว่าฉันจะยืนหยัดไว้ได้แค่ไหน ทศพลรู้สึกเหมือนมีบางอย่างไหลลงในอก ทั้งขุ่นทั้งเจ็บ เขาไม่เคยสงสัยภรรยาไม่เคยคิดว่าหัวใจของเธอเคยไม่ใช่ของเขา เขารู้ดีว่าทุกคู่ต่างมีอดีตแต่ไม่ใช่อดีตที่ยังหลงเหลือความรู้สึกลึกขนาดนี้ เขาพลิกจดหมายดูด้านหลัง มีข้อความสั้นๆที่เหมือนเป็นคำสารภาพสุดท้าย ลายมือสั่นคล้ายเขียนด้วยน้ำตา 20 ปีผ่านไปหากจดหมายฉบับนี้ถูกพบ นั่นแปลว่าความจริงที่ฉันซ่อนไว้กำลังจะทำลายใครบางคน แต่ฉันคงต้องยอมรับผลของมัน ทศพลยืนนิ่ง กระดาษในมือแทบหลุด เขารู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุน คำถามมากมายพุ่งขึ้นมาในหัว แพรวายังรักชายคนนั้นอยู่หรือไม่ เธอแต่งงานกับเขาเพราะความจำเป็นหรือเพราะความรู้สึกจริง และเหตุใดจดหมายนี้จึงถูกซ่อนไว้ในที่ที่ดูเหมือนตั้งใจให้ไม่ถูกพบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางความเงียบ ชื่อแพรวาปรากฏบนหน้าจอ เขามองมันอย่างลังเล ปลายนิ้วค้างอยู่เหนือปุ่มรับสาย หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากหน้าอก เขาไม่รู้ว่าควรรับสายหรือปล่อยให้มันดังต่อ และไม่รู้ว่าควรถามเธออย่างไรกับความจริงที่กำลังฉีกเขาออกจากกัน ในขณะเดียวกันก็มีบางอย่างในจดหมายที่เขายังไม่ได้อ่านให้จบ มุมกระดาษดูเหมือนมีการซ้อนทับของอีกแผ่นหนึ่ง ราวกับมีข้อความที่ลึกกว่า มืดกว่า และอาจทำให้ทุกอย่างพลิกไปอีกครั้ง ทศพลสูดลมหายใจลึก และค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบกระดาษแผ่นซ้อนนั้นขึ้นมา หัวใจเขาหนักจนเหมือนกำลังจะหยุดเต้น ข้อความบนแผ่นนั้นเริ่มต้นด้วยคำที่ทำให้เขานิ่งไปทันที เป็นชื่อของคนที่เขารู้จักดี คนที่ไม่ควรเกี่ยวข้องกับความลับนี้เลย และเนื้อความกำลังจะลากเขาไปสู่ความจริงอีกชั้น ความจริงที่อาจทำให้ครอบครัวทั้งบ้านพังทลายลงโดยไม่มีวันกอบกู้กลับมาได้อีกครั้ง ข้อความบนจดหมายแผ่นที่สองเริ่มต้นด้วยชื่อ ชื่อที่ทำให้ทศพลเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก ชื่อที่เขาไม่มีวันคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับความลับของภรรยา ภาคิน ภาคินคือเพื่อนสนิทที่สุดของเขา คนที่เขาไว้ใจที่สุดในวัยหนุ่ม ชายที่อยู่เคียงข้างเขาในทุกช่วงชีวิต ตั้งแต่วันที่เขายากจนจนถึงวันที่สร้างครอบครัวได้สำเร็จ ทศพลมองตัวหนังสือแล้วรู้สึกเหมือนกระดูกทั้งร่างถูกดูดพลังออกไป เขาทรุดตัวลงนั่งบนขอบเตียง มือกำกระดาษแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะความกลัว ความกลัวว่าความจริงในบรรทัดต่อไปจะพรากทุกสิ่งที่เขายึดถือมาตลอด 20 ปี เขากัดฟันอ่านต่ออย่างช้าๆ ราวกับการอ่านแต่ละคำจะเปลี่ยนความหมายของชีวิตตนเองไปทีละเสี้ยว ฉันไม่ควรเจอภาคินในวันนั้น ไม่ควรปล่อยให้หัวใจตัวเองหวั่นไหว แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ฉันควบคุมได้ ฉันพยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามเก็บมันไว้เป็นความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ผลของมันอาจตามหลอกหลอนฉันไปตลอด ทศพลชะงัก คำว่าผลของมันทำให้ลมหายใจของเขาไม่เป็นจังหวะ สมองเขาเริ่มประติดประต่อเรื่องราวอย่างช้าๆ วันที่แต่งงาน ช่วงเวลาที่แพรวาหายตัวไปหลายวันก่อนนั้นโดยอ้างว่าไปดูแลแม่ คืนฝนตกหนักที่ภาคินมาส่งเธอถึงหน้าบ้านทั้งที่เขาไม่อยู่ และรอยยิ้มประหลาดที่เขาเคยจับสังเกตได้ระหว่างสองคนนั้น เขาเคยคิดว่ามันไม่มีอะไร แต่ตอนนี้ ทุกภาพเหมือนต่อกันเป็นความจริงที่โหดร้ายจนอธิบายไม่ถูก เขาอ่านต่อโดยแทบไม่รู้ตัว ฉันอยากสารภาพกับทศพลมาตลอด แต่ฉันกลัวว่าหากเขารู้เขาจะมองหน้าลูกไม่ได้ ฉันไม่อยากให้ครอบครัวพัง ฉันไม่อยากให้เขาเสียคนที่เขารักที่สุดไป ฉันขอโทษที่เก็บความลับนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ทศพลสะดุดตรงคำว่า มองหน้าลูกไม่ได้ เสียงในหัวเขาเริ่มดังขึ้น ดังจนเขาต้องยกมือกดขมับ ลูกชายของเขาในตอนนี้อายุ 20 ปี มีใบหน้าเหมือนแพรวามาก นิสัยใจเย็นคล้ายเขา แต่ดวงตา กลมเข้มที่เขาเคยยิ้มให้ทุกครั้งที่เด็กคนนั้นมองมา ตอนนี้กลับกลายเป็นภาพที่เขาไม่กล้าคิดถึง ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาช้าๆ แต่คมและเจ็บราวกับถูกมีดกรีด เขาไม่เคยตรวจ DNA เขาเชื่อใจภรรยาอย่างเต็มหัวใจมาตลอด เขาไม่เคยมีเหตุผลที่จะสงสัยว่าเด็กคนนั้น อาจไม่ใช่ลูกของเขา ทศพลยกมือขึ้นปิดปาก ความเจ็บเหมือนน้ำหนักของทั้งโลกกระแทกลงบนอก เขาพยายามสูดลมหายใจแต่ลมไม่เข้าปอด เสียงหัวใจเต้นแรงจนเขาได้ยินชัดเจน เขายังไม่ได้อ่านหน้าสุดท้ายของจดหมาย กระดาษแผ่นสุดท้ายพับไว้อย่างตั้งใจ เหมือนแพรวาต้องการให้คำตอบสำคัญที่สุดอยู่ตรงนั้น คำตอบที่อาจทำให้ชีวิตเขาแตกสลายลงทันทีที่เปิดอ่าน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวกว่าเดิม ชื่อลูกชาย โชว์อยู่บนหน้าจอ ทศพลมองโทรศัพท์นิ่ง ความรู้สึกขัดแย้งในใจเหมือนเชือกหลายเส้นพันคอเขาจนแน่น เขาไม่รู้ว่าควรกดรับหรือปล่อยให้มันดังจนเงียบ เขาไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นโทรมาด้วยเรื่องอะไร หรือโทรเพราะบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น โทรศัพท์หยุดดัง ทุกอย่างเงียบ เงียบจนเขาได้ยินเสียงกระดาษสั่นอยู่ในมือของตัวเอง ทศพลสูดลมหายใจลึก และค่อยๆเอื้อมมือเปิดกระดาษแผ่นสุดท้าย การเคลื่อนไหวของเขาช้าและหนักราวกับยกหินก้อนใหญ่ ตัวหนังสือบรรทัดแรกบนหน้าสุดท้าย ทำให้เขาตัวแข็งในทันที เพราะแพรวาเขียนเอาไว้ว่า ความจริงทั้งหมดไม่ได้มีแค่เรื่องระหว่างฉันกับภาคิน ยังมีบางอย่างที่ทศพลไม่เคยรู้เกี่ยวกับคืนวันที่เกิดเรื่อง และมันอาจทำให้เขาต้องมองทุกคนในครอบครัวเปลี่ยนไปตลอดชีวิต ทศพลยังไม่ทันได้อ่านต่อ เสียงเปิดประตูหน้าบ้านก็ดังลั่น เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นจากโถงทางเดิน เขาหันขวับไปมอง ใครบางคนกำลังเดินเข้ามาหาเขา ด้วยสีหน้าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมคำพูดประโยคแรกที่เปลี่ยนลมหายใจของเขาไปทันที และคำพูดนั้น กำลังจะเปิดเผยบางอย่างที่เขาไม่เคยเตรียมใจรับมาก่อน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทศพลยืนแข็งทื่อ ใจเต้นรัวจนแทบทะลุอก มือยังค้างอยู่บนกระดาษแผ่นสุดท้าย สายตาจ้องประตูอย่างไม่กระพริบ ประตูเปิดกว้าง และเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้น ไม่ใช่แพรวา ไม่ใช่ลูกชาย แต่เป็นชายหนุ่มสูงใหญ่ใบหน้าคุ้นเคยแต่แฝงความตึงเครียด ภาคิน ทศพลแทบไม่เชื่อสายตา ภาคินก้าวเข้ามา สายตาของเขาพบกัน ทั้งคู่เงียบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัว ทศพลเราต้องคุยกัน น้ำเสียงภาคินเรียบแต่หนักแน่น มันไม่ใช่คำทักทายปกติ มันคือเสียงของความลับที่พร้อมระเบิดทุกอย่าง ทศพลยังคงยืนอึ้ง มือที่กำกระดาษแน่นจนขาว หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะหยุด ความคิดทั้งหมดประดังเข้ามา เรื่องราวในจดหมายความสัมพันธ์เก่าความลับที่ถูกซ่อนมานาน และคำว่าผลของมันในใจของแพรวา ภาคินก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขามองตรงมาที่ทศพล ทศพลฉันไม่เคยคิดว่าจะเกิดวันแบบนี้ แต่บางอย่างมันต้องถูกเปิดเผย คำพูดของภาคินเหมือนดึงทศพลเข้าไปในอุโมงค์มืด เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะพังทลาย แต่ยังมีอีกหลายบรรทัดในจดหมายที่ยังไม่ได้อ่าน และหลายคำถามที่ไม่มีคำตอบ ภาคินยื่นมือไปหยิบกระดาษที่ทศพลกำ ฉันควรบอกความจริงทั้งหมดแต่ฉันกลัวผลลัพธ์ ทศพลยังไม่ขยับ สายตาของเขาเหมือนมองทะลุร่างของภาคินไป เหมือนกำลังประเมินว่าเรื่องราวนี้จะทำลายใครก่อน เวลาหยุดนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองและเสียงหัวใจของทศพลที่ดังก้องในหัว ภาคินก้มลง และกระซิบบางสิ่งที่ทำให้ทศพลตัวแข็งค้าง คำพูดนั้น เป็นคำที่ทศพลไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากของเพื่อนสนิทของเขา มันเกี่ยวข้องกับลูกของเรา ทศพลนิ่ง สายตาเบิกกว้าง ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย และโลกของเขากำลังสั่นสะเทือนจนแทบไม่อาจยืนได้ แต่ก่อนที่เขาจะได้ถามอะไรต่อ เสียงประตูด้านหลังดังอีกครั้ง และร่างหนึ่งก็โผล่เข้ามา แพรวา เธอหยุดอยู่ตรงหน้าทศพล สายตาเต็มไปด้วยความกังวล แต่ในความเงียบของบ้าน ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ทุกคนต่างรู้ว่าความจริงที่ซ่อนมานานกำลังใกล้จะระเบิด ทศพลมองไปที่เธอ มือยังค้างอยู่บนกระดาษแผ่นสุดท้าย ลมหายใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ และทุกอย่างกำลังรอเพียงเขาเปิดบรรทัดต่อไป แต่คำตอบนั้น ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และเสียงหัวใจที่เต้นแรงเหมือนเตือนว่า ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล บ้านทั้งหลังเงียบอีกครั้ง แต่ความตึงเครียด ไม่เคยหนีไปไหน และในมือของทศพล กระดาษแผ่นสุดท้ายยังรอให้เขาอ่านบรรทัดต่อไป ความจริงทั้งหมดซ่อนอยู่ตรงนั้น แต่จะเป็นสิ่งที่เขาพร้อมรับมือหรือไม่ ยังไม่มีใครรู้ เรื่องราว เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ทศพลยืนจ้องกระดาษในมือ สายตาของเขาพร่าเล็กน้อย หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตก เขารู้ว่าการอ่านบรรทัดต่อไปหมายถึงการเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนมานาน 20 ปี แพรวายืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเธอสื่อสารบางอย่าง ความเศร้าความผิดหวังและความกลัว เธอไม่พูดสักคำ แต่เพียงสายตาก็เพียงพอที่จะทำให้ทศพลรู้สึกหนักอึ้ง ภาคินยังอยู่ข้างๆ มือสั่นเล็กน้อย ใบหน้าเคร่งเครียด เขาไม่กล้าสบตากับทศพลเต็มที่ เหมือนผู้ชายสองคนกำลังเผชิญกับพายุที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ทศพลสูดหายใจลึก และค่อยๆเปิดกระดาษแผ่นสุดท้ายอีกครั้ง บรรทัดแรกเขาอ่านได้ชัดเจน ทศพลทุกสิ่งที่ฉันซ่อนไว้ไม่ใช่เพียงอดีตของฉันกับภาคิน มันเกี่ยวข้องกับอนาคตของครอบครัวเรา ทศพลมองไปที่แพรวา และเห็นน้ำตาที่เงียบสงัดไหลลงบนแก้มเธอ ความรู้สึกผิดปกคลุมหัวใจเขา ความโกรธความสับสนและความรักผสมกันจนแทบระเบิด บรรทัดต่อไปยังไม่ถูกอ่าน แต่ทศพลสัมผัสได้ถึงพลังของมัน มันเหมือนมีแรงดึงที่เรียกร้องให้เขาเปิดเผยทุกความจริง แต่ก็เหมือนมีเสียงเตือนให้เขาหยุด ภาคินก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น ทศพลบางครั้งความจริงมันเจ็บปวด แต่ซ่อนมันไว้ก็ไม่ช่วยอะไร ทศพลยังคงนิ่ง ใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด มือที่กำกระดาษแน่นเริ่มชา เหมือนแรงโน้มถ่วงของความจริงกำลังดึงเขาลง แพรวาเคลื่อนเข้ามาใกล้ วางมือบนไหล่เขา ทศพลฉันไม่เคยอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ แต่ฉันไม่มีทางเลือก และทุกอย่างที่ฉันเขียนฉันเขียนเพราะรักเรา ทศพลเงียบ ดวงตาเขาจับจ้องกระดาษ ลมหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆ เวลาเหมือนหยุดชั่วขณะ ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นความมืดและความตึงเครียด แล้วเสียงโทรศัพท์ของลูกชายดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เขายังไม่ได้ยกสาย แต่รู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนทุกสายตาและความลับทั้งหมดกำลังรอให้เขาตัดสินใจ เขามองไปที่แพรวา มองไปที่ภาคิน และมองไปที่กระดาษในมือ ใจเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ทุกอย่างหยุดชั่วขณะ ความจริงกำลังจะเปิดเผย แต่บรรทัดสุดท้าย ยังคงถูกซ่อนไว้ ราวกับตั้งใจให้เขาต้องเลือกระหว่างความกลัวและความรัก ทศพลถอนหายใจช้าๆ และค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วมือขยับใกล้กับบรรทัดสุดท้ายของจดหมาย หัวใจเขาเต้นรัว แต่แล้ว เสียงกริ่งประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่ไม่คาดคิด มันเป็นเสียงที่ทำให้ทุกความคิดหยุดชะงัก และเหมือนทุกสิ่งที่เขารู้ อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ทศพลนิ่ง สายตาจับจ้องประตู ทุกคนในห้องเงียบสนิท ความลับยังรอให้เปิดเผย แต่ใครเป็นคนอยู่ข้างหลังประตู และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ยังไม่มีใครรู้ ความตึงเครียด สูงขึ้นเรื่อยๆ และบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวยังไม่จบ ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย และกระดาษในมือทศพล ยังคงรอให้เขาตัดสินใจอ่านต่อ ทศพลยืนแข็งทื่อ ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเวลาหยุดหมุน สายตาของเขายังคงจับจ้องประตู หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุอก และกระดาษในมือเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที แพรวายืนนิ่งข้างเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเสียใจ เธอไม่พูดอะไร เพียงปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน เหมือนรู้ว่าเพียงสายตาและลมหายใจก็สื่อสารได้ทั้งหมด ภาคินยืนข้างๆ เขาพยายามไม่มองตรงตาทศพล แต่แรงกดดันจากความลับที่ถูกซ่อนมานานทำให้ไม่อาจนิ่งเฉย มือของเขาสั่นเล็กน้อย ราวกับทุกการเคลื่อนไหวจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย เสียงกริ่งประตูดังอีกครั้ง ดังและหนักกว่าครั้งก่อน ทำให้ทศพลสะดุ้ง ประตูค่อยๆเปิดออก และร่างหนึ่งปรากฏขึ้นช้าๆ แต่ไม่ใช่แพรวา ไม่ใช่ภาคิน ไม่ใช่ลูกชาย เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เงียบสงัด สายตาของเธอเข้มข้นและเจ็บปวด ทศพลรู้ทันทีว่าเธอไม่ใช่ผู้มาเยือนธรรมดา เธอเดินเข้ามา ช้าแต่มั่นคง สายตาไม่ละจากทศพล ราวกับต้องการอ่านทุกความคิดในหัวเขา ทศพลยกกระดาษขึ้นสูง เหมือนกำลังใช้มันเป็นเกราะป้องกัน แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่หยุด เธอย่อตัวลงใกล้ และพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ฉันมาเพื่อให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางหัว ทศพลรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวสั่นไหว ความกลัวความสับสนความเจ็บปวด ทั้งหมดทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเท่าทวี แพรวายืนข้างเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ยังไม่กล้าเอื้อมมือมาจับมือเขา ภาคินยังคงนิ่ง ดวงตาเจือด้วยความผิดหวัง ทศพลรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกสายตาจับจ้องเขา ทุกความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะระเบิดตรงหน้า มือเขาสั่นขณะพับจดหมาย และค่อยๆยกขึ้นสู่สายตาของผู้หญิงคนนั้น แต่ก่อนที่เขาจะได้อ่านบรรทัดสุดท้าย เสียงโทรศัพท์ของลูกชายดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและเร่งด่วน ทศพลชะงัก สายตาจับจ้องโทรศัพท์และผู้หญิงคนนั้นพร้อมกัน ทุกอย่างเหมือนกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เพียงชั่วพริบตา เขารู้ว่าความจริงกำลังรอให้เขาตัดสินใจ เขาสูดลมหายใจลึก มือสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ผู้หญิงคนนั้นยืนรอ สายตาของเธอไม่ละไปจากเขา และคำพูดของเธอ เหมือนเป็นสะพานนำเขาไปสู่ความจริง แต่ก็เป็นทางแยกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทศพลยังไม่รู้ ว่าหากเขาเปิดอ่านบรรทัดสุดท้ายของจดหมาย จะต้องเผชิญกับอะไร และบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนในห้องนิ่ง แม้เสียงลมหายใจยังเบาลง ความตึงเครียดทวีขึ้นทุกวินาที และกระดาษในมือทศพล ยังคงรอให้เขาตัดสินใจ เรื่องราวยังไม่จบ ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย และความลับที่ซ่อนมานาน 20 ปี กำลังรอวันที่จะทำลายทุกชีวิตในครอบครัวของเขา ทศพลนิ่ง และเพียงจ้องไปที่บรรทัดสุดท้าย ราวกับรู้ว่า ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปทันทีหากเขาก้าวข้ามเส้นนั้น ทศพลนิ่งอยู่กับบรรทัดสุดท้าย สายตาเขาจับจ้องตัวอักษรที่ยังไม่ถูกอ่าน แต่มือสั่นจนแทบไม่สามารถจับกระดาษได้แน่น หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะระเบิด เขารู้ดีว่าการอ่านมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แพรวายืนอยู่ข้างๆ เงียบและนิ่ง ดวงตาเธอสื่อสารความผิดหวังความกลัวและความรักที่เธอพยายามเก็บไว้ แต่ทศพลยังไม่กล้าสบตา เพราะเขากลัวว่าหากสบตา ทุกอย่างที่เขารู้สึกจะล้นออกมาและเขาอาจพังทลาย ภาคินเงยหน้ามองทศพล สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถามที่ไม่อาจเอ่ยออกมา ราวกับบอกให้เขารู้ว่า เรื่องทั้งหมดไม่ได้มีเพียงเขากับแพรวาเท่านั้น แต่มีผลกระทบต่อทุกคนรอบตัว ผู้หญิงคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามายืนอยู่ข้างประตู เงียบสงัด แต่เพียงสายตาของเธอก็ทำให้ทศพลรู้สึกว่า ทุกความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะเปิดเผย และไม่มีทางหลีกเลี่ยง เสียงโทรศัพท์ของลูกชายดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับเป็นตัวเร่งให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ทศพลมองโทรศัพท์ จากนั้นมองจดหมายในมือ และหันไปสบสายตาแพรวา ทุกอย่างหยุดนิ่ง ทั้งบ้านเงียบสนิท สายตาของทุกคนจับจ้องเขา เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอเพียงเขาก้าวผ่านเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างอดีตและความจริง ทศพลค่อยๆขยับมือ นิ้วสัมผัสตัวอักษรบรรทัดแรกของหน้าสุดท้าย แต่ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูด้านหลังดังก้องอีกครั้ง รุนแรงและเร็วกว่าเดิม ทศพลสะดุ้ง ทุกความคิดชะงัก ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เขามองไปที่ประตู ร่างผู้หญิงคนนั้นหันหน้าไปทางเสียง สายตาเต็มไปด้วยความตระหนกและความกังวล ในเสี้ยววินาที ทศพลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกอย่างรอบตัวนิ่งสนิท มีเพียงเสียงหัวใจเต้นและความลับที่รอให้ถูกเปิดเผย เขายังไม่รู้ว่าใครอยู่หลังประตู และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำลายทุกความเชื่อและชีวิตที่เขารู้จักไปตลอดกาล ทศพลยืนค้าง กระดาษในมือยังรอให้เขาเปิดอ่านบรรทัดสุดท้าย สายตาของทุกคนจับจ้องเขา และบ้านทั้งหลัง เต็มไปด้วยความเงียบที่หนักแน่นเหมือนเตรียมระเบิด เรื่องราวยังไม่จบ ความจริงยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และกระดาษในมือทศพล ยังคงรอวันที่เขากล้าพอจะเผชิญหน้า ความตึงเครียดในห้องทวีขึ้นเรื่อยๆ ทุกวินาทีเหมือนลากเขาไปสู่ความจริงที่เจ็บปวด และในใจของทศพล เขารู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปสู่ชีวิตเดิมอีกต่อไป ทศพลยังคงยืนนิ่ง มือยังค้างอยู่เหนือกระดาษ สายตาจับจ้องบรรทัดสุดท้ายของจดหมายที่เก็บความลับมา 20 ปี แพรวายืนอยู่ใกล้ มือสั่นเล็กน้อย แต่เธอยิ้มบางๆ เหมือนพยายามปลอบใจตัวเองและเขาไปพร้อมกัน ภาคินถอนหายใจ สายตาเต็มไปด้วยความอึดอัดและความเสียใจ แต่เขาก็พยักหน้าให้ทศพล ราวกับบอกว่า ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เราต้องเผชิญมันด้วยกัน ทศพลค่อยๆเปิดบรรทัดสุดท้าย อ่านด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจน คำสุดท้ายของแพรวาไม่ได้ทำลายเขาอย่างที่เขากลัว แต่กลับทำให้เขาเข้าใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกความลับ ทุกความเจ็บปวด ล้วนเกิดจากความรักและความกลัว ความรักที่ทำให้แพรวาต้องซ่อนเรื่องราว ความกลัวที่จะทำให้ครอบครัวพัง ทศพลวางกระดาษลง หันไปสบสายตาแพรวา สายตาของทั้งคู่สื่อสารโดยไม่ต้องพูดอะไร ความเงียบนี้เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความผูกพันที่กลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง ภาคินก้าวถอย รอยยิ้มเศร้าๆปรากฏบนใบหน้า เขาเข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความรับผิดชอบและความจริงใจ แม้จะเจ็บปวด แต่ทุกคนยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ทศพลเอื้อมมือไปจับมือแพรวา ความรู้สึกหนักอึ้งค่อยๆคลายลง ความสงบและความเข้าใจค่อยๆแผ่ซ่าน ในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความลับ ทุกคนยืนอยู่ตรงนั้น เงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง แม้ว่าบางความเจ็บปวดจะไม่หายไปทันที แต่พวกเขารู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะเผชิญมันไปด้วยกัน และในที่สุด บ้านทั้งหลังกลับเต็มไปด้วยความสงบ ความลับถูกเปิดเผยแล้ว แต่ความรักยังคงอยู่และแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวของทศพลแพรวาและภาคิน จบลงด้วยความเข้าใจและการให้อภัย แม้ว่า 20 ปีแห่งความลับจะผ่านไป พวกเขาก็ยังมีโอกาสสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน ด้วยความรักและความจริงใจ จบ